สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับผม วันนี้ ไม่มีงานไถนะครับ เป็น กู้มันนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตมันหัวมันนะครับผม กับ อยู่กับอีแต๋นนะครับผม เครื่อง KUBOTA ZT หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งห้านะครับผมอ่านี่ ติดลมครับพี่น้อง <laughs> จมเลยดูครับดูพลัง เครื่อง คูโบต้านะครับมันจะขึ้นไหม ต้องบืนนานแล้วคือ ต้องเดินหน้าครับอ้าวหัวมันยังไงต่อ นี่ฮะ โอ้โห สุดยอดครับ โอ้โหดูหัวนี้ครับ หัวยักษ์ นะดูครับ อึดอึดโอ้แรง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  อันนี้จมอีกแล้วครับ พับพับพับลิงเสาไฟฟ้า อ่า บืนไม่ได้นะครับ อ่าเจ้า <laughs> เป็นดินทรายครับดินนิ่มนะครับผมมันก็จมนะครับ ทำให้รถติดนะครับ <laughs> เอาดีๆนะเจ้า มาดูกันนะครับว่ามันจะรอดไหมครับ โอ้แรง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 อ๋อเสาไฟฟ้านะครับเสาไฟฟ้านะฮะ โอ้โอเคโอเคแรงแรง เออได้อยู่นะฮะ ดินมันค่อนข้างนิ่มครับผม ได้เยอะได้เยอะ เสียงแน่นดีนะฮะ เสียงค่อนข้างแน่นนะครับ เป็นเครื่องคูโบต้า เอ่อ แซด ที หนึ่งห้า สิบห้าแรงครึ่งนะครับเอาง่ายๆเนาะ ก็จะมีเกียร์เกียร์ slow นะครับเกียร์ slow กลางนะฮะ เป็น น่าจะเป็นร้อยสิบหรือร้อยสิบห้าไม่แน่ใจนะครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้บรรทุกได้ประมาณ ใส่มาแล้วนะฮะแปดตันนะครับผม เนี่ยฮะเล็กๆอย่างเงี้ยใส่มันนะครับผมแปดตัน รวมกับน้ำหนักรถที่ใบตาชั่งของโรงงานก็อยู่ประมาณสิบกว่าตันครับ สิบประมาณ รถก็จะน่าน่าจะสองตันนะสิบเอ็ดตันประมาณนี้ฮะ สองตันกว่า แรงนะฮะแรง ไม่มีงานไถครับวันนี้มีงานเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ อ้าวขึ้นมาข้างบนหัวเล็กจังเลย <laughs> ข้างล่างหัวใหญ่ครับ ดูครับบ้านๆนะครับผม จวดนะครับจวด นี่นะฮะ เอาแบกใส่ไหม แบกแล่นน้ำรถเลย <laughs> เออนี่ กี่วันเสร็จดิ สองมือ อีกสองมือป่ะ มือมือแรกป่ะนี่ โอ้ จากไรพูดดิ อะไรป่ะ ข้างล่างคือเป็นตาสดชื่นแท้หัวข้างล่างไหม
โอ้ย ใช่เด้
ใช่ป่ะข้างทึ่งคือ รีบลงรีบลง
หาตัวหาได้หน่อยก็ให้มันไม่ถูกแล้วมันก็ง่าย
เนี่ยเนาะบนยางยางคือมาทึ่งนี่เรียบร้อยได้เนาะ นี่ฮะไปแล้วนะครับผม แรงนะครับ เสียงแน่นดีนะฮะ
ไม่ บ่ขึ้นมาจังเลยตั้งแต่มันถือเก้าบาทนี่ถือตั้งร้อย ถ้าแต่มัน
โอ้โห
ร้อยหนึ่งเที่ยงสิ
ต้องวนลงล่างครับถอยขึ้นไม่ได้ครับจม
ร้อยหนึ่งอยู่ที่เก้าตัวน่ะ
เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แต่ว่ามันคือเรื่องบ่ค่อยกลับแม่น ดีนะเนาะครับ บ่เลี้ยมันค่อยคือกันดี
อืม
ให้มันดี
มาแล้วครับความแรงมาแล้วฮะ ตุ๊ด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  โอ้แรงครับแรง มีเกียร์ slow ด้วยครับมันก็เลยทำให้ แรงฉุดกระชาก ออกอย่างนี้ นี่ครับ อืม
นั่งไว้หมดหลาย คนเยอะ ไม่ยังมาบอกกันกับเราเนาะเราถือตัว ได้บอกกันกับท่านลือเนาะ
สูเรื่องเลขกันอยู่นะครับ <laughs> วันหวยออกนะครับ
ตัวนี้
ตายกับนี่แหละแต่มันมันมีบุญตรงนี้ล่ะ แกเอ้ย เก่งมาเลยเด้อ
เข่งห้างหรอปะ พังหรอปะ
หัวมันขาด ตั้งเติบเราเด้ ตาม
สองปียังเสื้อพอดี
อันเท่าไหร่
เอาแม่นบักส้มสีหูเห็นไหม
ต้องตีหูมันจังเลยนะ
สีหูกันขาดไปแล้วมันยังว่ามีอีก
ว่า รุ่นใหม่ปะ แรงครับแรง โอ้ย นี่ฮะ
เสื้อแดงๆน้อยๆมานำมาพันรอบ
เอานะครับจะออกไล่ได้หรือเปล่านะครับผมจมไหมครับรอดไหมครับ รอดนะฮะรอดหรือไม่รอดนะครับ อ่าโอ้แรงแรงแรง โอ้ได้อยู่ได้อยู่แรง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  เออโอ้จมจมจม โอ้เทคนิคครับต้องต้อง ต้องเบิ้ลเครื่องช่วยนะฮะ โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอด โอ้ขับยากอยู่ด้วยเนาะ อีแต๋นวะขับยากอยู่ด้วยเนาะ
แกนต้นขับไกลกู
ขับง่ายปะ
เรามันสามไปมันแต่นิ่มๆ
มันเป็นญาติมั้
มันบ่เป็นยากเนาะ แห้งเนาะ
มานิ่มๆ
ใส่โลฝากลูกเก็บใส่แห้งขังไว้กว่านี้ ก็ต้องขีบบ่ต้องโลด้วยมือโลฝาก มันไปว่าอะไรยังสัดซอยมัน
อืม
ยังจังกว่านี้
โอเคครับออกไล่ได้แล้วนะครับ